สวัสดีครับ วันนี้ มีของเล่นใหม่ครับผม ไปเดินร้านของเก่าเจอ รูป เครื่องยิงตะปูบอกเขาเรียกเครื่องยิงตะปูนะครับ ได้มาราคายี่สิบบาท ก็เป็นบางที่นะครับ บางที่เขาขายแพงนะ บางที่เขาขายถูก แต่ตัวนี้ เนี่ยมันมันเขียนอะไรเนี่ย เอฟ สามสิบ นะครับ เอฟ สามสิบ เป็นยี่ห้อ ดี แม็ก นะครับ แต่ไม่รู้มีเศษปูน มองดูแล้วนะครับ ก็ยังไม่มั่นใจว่า มันจะใช้ได้ไหมนะครับ รางสไลด์รางเลื่อนมันก็ ยังทำงานนะครับ แต่ว่า เราต้องเอาลมเนาะเอาลมมาเสียบดู ถ้ามันจะทำงานได้ไหม ถ้าทำได้ก็ถือว่าคุ้มครับ ราคานี้เคยถามบางร้านนะครับ บางร้านก็ เนี่ย ตรงนี้ครับ มันมีสปริงไหมไม่มี เออ มีสปริงไหม บางตัวก็ กดนี่ล็อก เคยถามบางร้านนี่ก็ ร้อยหนึ่งก็มีนะครับ ร้อยหนึ่งแปดสิบหกสิบก็มี พอถามร้านนี้ ก็บอกยี่สิบบาท สั่งได้กิโลหนึ่งครับยี่สิบบาท ผมก็ไม่รอช้าเลยเอาเลยนะครับ ยี่สิบบาทเสี่ยงดวงครับ ก็ จะมาลองดูก่อนนะ อันนี้เป็นอะไร ติด ติดปูนครับขัดออกนิดนึง ขัดออก ติดปูนเฉยๆขัดออก ก็เก็บไว้ ก็เอาไว้ยิง ไม้ยิงแค่ยิงโต๊ะยิง ก็ได้ครับ เห็นเขาขายกันทั่วไปก็ กี่บาทนะ ห้าหกร้อยนะตัวนี้นะ เขาขายกัน ตาม แอป Lazada นะครับ ห้าร้อยหกร้อยอยู่เด้ ตัวนี้นะ กระดาษทรายขัดออกเลย ห้าร้อยหกร้อย ข้อดีของการเดินร้านของเก่านะครับ ก็ ก็สังเกตเอาแล้วกันนะครับ เวลาเราจะไปซื้อของเก่าเนี่ย อันไหนที่ดูสภาพมันเก่าๆแบบ แบบคิดว่าไม่มีเจ้าของหรือเจ้าของเขาทิ้งแล้วเขาเลิกใช้แล้วเนี่ยค่อยเอานะครับ อย่าเพิ่งไปเอาไอ้พวกที่ว่าสภาพมันใหม่นะสภาพมันดีๆใหม่ๆเนี่ยอย่าไปเอานะครับ มันเสี่ยงนะครับ เอารุ่นที่ว่า เออ เนี่ย มันติดฝุ่นติดอะไรเก่าๆอย่างเงี้ย เหมือนเขาทิ้งแล้วเนี่ยสนิมขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้คิดว่า เจ้าของเขาไม่เอานะครับ ก็ต้องเราก็ต้องเซฟตัวเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็น ว่าของโรงเหล็กของเก่าแล้วไปเอาอย่างเดียวหมดทุกอย่างเนี่ยก็ เวลาเจ้าของเขาตามมาก็ซวยนะครับ อันนี้ครับ อันนี้น่าจะทิ้งไว้นานนะ จะทิ้งไว้นานไม่ใช้นะครับ พอเราเห็นก็เอาครับ เก็บไว้ ขัดดีๆหน่อยก็ ก็แจ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกยาวครับ ลูกยาว แต่ว่าดูตาม เอ๊ะ การขันการเปลี่ยนอะไรเนี่ย น่าจะมีการรื้อซ่อมหรือเปล่านะครับ น่าจะมีการแก้ไขอะไรสักอย่างแล้วล่ะนั่น สนิมขึ้นเลยครับ ครับออก โดยรวมนะครับ เอาดูสภาพโดยรวม โดยรวมก็นี่แหละ ถือว่าคุ้มนะ คุ้ม คุ้มอยู่ เดี๋ยว เราเอาไปใส่ไอ้ ใส่ไอ้นั่นดูนะครับ ใส่ ลมดูนะ ว่ามันโอเคไหม ถ้ามันยิงแล้วดังจับจับนี่ก็แสดงว่า คุ้มนะครับ คุ้มค่านะครับ คุ้มค่า คุ้มราคา ดีมาก ดีมาก ผมซ่อมไม่เป็นนะครับผม แต่ผมเอามาให้ดูว่ามัน มันสภาพนี้นะครับ เพื่อนคิดว่ามันคุ้มไหม ยี่สิบบาทเนาะ กิโลหนึ่งครับ เหล็กกับโลเนาะ เขาก็ขายเป็น เป็นนั่นแหละ เหล็กกับโลก็เป็นเหล็กติดเร็ว โลติดเหล็ก เหล็กติดโลแหละ ก็ เคยเจอเยอะอยู่ครับ บางรุ่นก็ ลมไม่เข้ามันตันอะไรไม่รู้แต่บางรุ่นก็ได้แต่ตัวนี้ไม่รู้ยังไม่ได้ลองนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปลองดู เอาลมใส่ ขัดอีกสักหน่อยกัน ขัดออกเพื่อให้มันดูสวยงามหน่อย อืมขัดแล้วก็ขัดแล้วก็ดูดีนะ แล้วก็ดูดีนะ จาก ของเศษเหล็กครับราคาไม่ ไม่มีคนมองแล้วแต่ว่าเรามาทำความสะอาดเอานะครับ แจ่มเลยทีนี้ นะ ตรงนี้แต่ก่อนก็มีแต่ขี้ปูนเนาะ นี้ก็ขัดขี้ปูนออก ดูขึ้นมาดูดีขึ้นมาหน่อยละ ตรงนี้ก็ ขนาด เอฟ สามสิบ ก็สามสิบมิลนะเราบอก สามสิบมิลความยาว สวยไหมตัวนี้ ตัวนี้สนิมขึ้นเยอะหน่อย ออกก่อน เราจับตัวมันจะบาดมือ สนิม สนิมขึ้นเยอะ ตัดออกเลย เป็นสนิม แล้วเราจับมันนั่นแหละกระดาษทรายปัดปัด จำละ แจ๋ว สุดยอด สุดยอดละ เวลากดก็กดตัวนี้ลงปั๊บล็อกอ่า ยังไม่มีลูกเพราะว่ามันยังไม่ได้สั่งลูกมาลอง แต่วันหน้าสั่งลูกมาลอง โอเคเราไปลอง มาลองนะครับทดสอบเสียบ เสียบท่อลมเข้าไปแล้ว กดดู โอเคเลยฮะ ใช้ได้ สรุปแล้ว ใช้ได้นะครับใช้ได้ดีระดับหนึ่งเลย แต่ก็ เนี่ยมีเสียงลมออกแล้ว แจ่มเลยครับ ราคาก็ถือว่า เออมันมันจะมีเข็มเข็มแทงพุ่งออกมานะ โอเคได้ครับผม กดตัวนี้ออก โอ้โหแรงลมแรง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ